ไม่เอากลุ่มผมนะ
ครับ ครับ
เอากลุ่มเจ้าของร้านไม่ใช่เจ้าของร้านนะ
สว แล้วก็ไม่ให้วงสองเยอะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วคุณหมอคือคนมาซื้อของที่ร้านเขาอ่ะ
นะครับ แต่ถ้าคนมาซื้อของติดกับลูกจ้างอีกทีเนี่ยจะเป็นวงสามแล้วครับ
เป็นวง เป็นวงที่สาม อันเนี้ยมันก็ ไปพิสูจน์เรามองในวงสามด้วยนะไม่ใช่ไม่
ครับครับ
มันไม่ก่อให้ชาวบ้านตื่นตระหนก เพราะอย่าลืมเอาง่ายๆเนี่ยวันเนี้ยมัน
ป่วยรายใหม่ของประเทศไทยเราในวันนี้ก็คือมีการระบาดโควิดมาก็อาจจะเป็นผลต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าอันนี้เนี่ยที่บวกเยอะๆทั้งประเทศเนี่ยก็เป็นผลจากช่วง ระเบิดจากสงกรานต์เนี่ยนะครับที่ที่ทำให้ จำนวนเคสมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ของสุโขทัยเรานะครับณวันนี้ก็คือมีเจ็ดสิบเจ็ดรายเพิ่มเติมจากเมื่อวานก็คือสิบสองรายนะครับเมื่อวานเรามีหกสิบห้ารายวันนี้เราเพิ่มอีกสิบสองรายด้วยกันนะครับเรามาดูที่วงคลัสเตอร์คาเฟ่เดอร์ทีนะครับที่หลายท่านสนใจเมื่อวานวงคลัสเตอร์คาเฟ่เดอร์ทีที่ผมแจ้งในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อก็คือยี่สิบแปดรายนะครับตอนนี้วงคลัสเตอร์คาเฟ่เดอร์ทีรวมแล้วตอนนี้สี่สิบสามรายนะครับเป็นคนในในในวงวันที่สิบสองเนี่ยสิบหกรายนะครับแล้วก็ติดมาให้กับครอบครัวกับพวกเด็กลูกจ้างในร้านต่างๆอีกยี่สิบเจ็ดรวมแล้วเป็นสี่สิบสามรายนะครับอันนี้คือวงคลัสเตอร์คาเฟ่เดอร์ทีนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ของจังหวัดสุโขทัยที่ที่ แจ้งให้กับทุกท่านทราบนะครับสิ่งที่ ผมอยากจะขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยเนี่ยช่วยกันนะครับนอกจากเรื่องของมาตรการการป้องกันดูแลตนเองไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างการใส่แมสตลอดเวลาที่ออกนอกสถานที่การล้างมือนะครับการคัดกรองอุณหภูมิการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหรือหมอชนะต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ขอให้ทำด้วยแต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้เนี่ยถ้าท่านรู้ว่าท่านมีประวัติเสี่ยงไปสัมผัสใกล้ชิด กับ ผู้ที่ป่วยเป็นโควิดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดรายเนี่ยให้ท่านเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลได้ทุกแห่งโรงพยาบาลใกล้บ้านทั้งเก้าแห่งที่ท่านอยู่และที่สำคัญเนี่ยถ้าท่านมีถ้าทาง แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบอกท่านแล้วว่าท่านมีความเสี่ยงสูงให้ท่านกักตัวที่บ้านสิบสี่วันเนี่ยขอให้ท่านต้องกักตัวแล้วกันนะฮะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วันเพื่อท่านจะได้ไม่มีการไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นแม้ว่าท่านตรวจแล้วท่านผลเป็นลบ ในวันแรกที่ท่านตรวจ แต่ไม่ใช่เป็นการการันตีว่าผลท่านจะเป็นลบนะครับ ท่านอาจจะต้องมีการตรวจซ้ำในวันที่ สิบสี่ หลังจากที่กักตัวครบ สิบสี่ วันด้วยนะครับ ถ้าท่านออกไปไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นๆ กับคนอื่นๆเนี่ย มันก็เลยจะทำให้การระบาดเนี่ยมันจะเป็นวงกว้างมากขึ้นไปสู่วงสอง วงสาม วงสี่ต่างๆนะครับ ถ้าท่านยังออกไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ปกครอง เจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็อาจจะ มีการลงโทษท่านได้นะครับ อันนี้ฝากย้ำในเรื่องของ การจะต้องกักตัวนะครับ ถ้าท่านมีความเสี่ยงสูงนะครับ พยาบาลนะครับ เราได้โรงพยาบาลเราทั้ง เก้า แห่งเนี่ยได้เตรียมสำหรับรักษาโรคโควิด สิบเก้า เอาไว้ถึง หนึ่งร้อย เตียงด้วยกันใน เก้า โรงพยาบาลนะครับ แล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเราได้มีการเปิดโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อวานมีผู้ป่วยเข้าไป ห้า คนแรกนะครับ แล้ววันนี้จะเข้าไปอีก ห้า คนนะครับ ห้ารายนะครับ โดยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติตอนนี้เนี่ยก็รับได้ทั้งหมด แปดสิบ เตียงด้วยกันนะครับ แล้วเรายังมีในเรื่องของโรงแรมสุโขทัยแกรนด์รีสอร์ทแอนด์สปาที่จะรับได้อีกหก มหาวิทยาลัยอีกอีกหกสิบแปดนะครับ ที่โรงแรมสุโขทัยแกรนด์รีสอร์ทแอนด์สปา ก็เราคิดว่า รวมแล้วก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด เตียงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการระบาดโควิดรอบสามนี้ของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ส่วนผู้ป่วยหนักเรามี ไอ ซี ยู ถึง สามสิบเอ็ด ห้องด้วยกัน ที่จะรองรับสำหรับผู้ป่วยที่อาการวิกฤตอาการหนักต่างๆ ที่โรงพยาบาลสุโขทัยศรีสังวรเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็คิดว่าเครื่องช่วยหายใจหรือผู้พนักงานแพทย์เราก็มีเพียงพอ แล้วก็เรามีแพทย์เฉพาะทางทางด้านอายุรกรรมต่างๆ ที่อยู่ทั้งโรงพยาบาลสุโขทัยศรีสังวรและสวรรคโลก ก็จะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ ป่วยเป็นโรคโควิดที่รักษาสุโขทัยนะครับ
คุณหมอช่วยยืนยันว่าเคสของคลัสเตอร์คาเฟ่เดอะทรีที่เป็นรายหนักเนี่ย ตอนนี้เขามีอาการอย่างไรบ้าง
คลัสเตอร์คาเฟ่เดอร์ทีเนี่ยผมขอยืนยันอีกรอบแล้วกันนะครับ ว่าเรามีผู้ที่เสียชีวิตแค่หนึ่งรายเท่านั้นนะครับ โดยผู้ที่เสียชีวิตหนึ่งรายนั้น ไม่ไม่ใช่นับเป็นของทางสุโขทัยแต่ว่าติดจากคลัสเตอร์คาเฟ่เดอร์ทีแล้วเขาก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็รักษาที่ที่กรุงเทพแล้วก็เสียชีวิตที่กรุงเทพ แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าทางญาติก็ไม่นำศพกลับมาที่ฌาปนกิจที่สุโขทัยแล้วนะครับ ก็จะเผาที่สุกรุงเทพเลยนะครับ ส่วนตอนนี้ผู้ป่วยที่รักษาตัวโดยเฉพาะจากคลัสเตอร์นี้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัยนะครับ ทุกคนตอนนี้ยังอาการดีหมด แต่มีบางท่านที่ ให้ไปนอน ไอ ซี ยู เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า เอ็กซเรย์ปอดเนี่ยมันเริ่มจะมีผิดปกติเล็กน้อยแต่อาการยังดีอยู่ คุณหมอเขาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ก็เลยอยากจะไปอยู่ ไอ ซี ยู เพื่อที่จะได้เฝ้าสังเกตอาการนะครับ ให้ใกล้ชิด โดยที่คนที่ย้ายเข้าไปก็จะเป็นคนที่อายุมาก มีโรคร่วม แล้วก็อาจจะน้ำหนักตัวเยอะอะไร ซึ่งเป็นความเสี่ยงนะครับ เลยตอนนี้เรายังไม่มีผู้ป่วยที่อยู่ในอาการหนักหรือขั้นวิกฤตนะครับ ที่การ ที่รักษาอยู่ครับ คือสถานการณ์ของคัด
คือเขา
ของจังหวัดสุโขทัยแล้วกันนะครับถ้าพูดถึงทางระบาดวิทยาเนี่ย
แค่เข้ามาเดียวเขาบอกว่าเขาคนไม่อยู่แต่เขา
ผมคิดว่าเราอยู่ในช่วงพีค
ร้านตื่นมาว่ามันไม่ปลอดภัย
นะครับ ช่วงนี้ที่เมื่อวานเราบวกไป ยี่สิบหก วันนี้บวกอีก
เขาบอก
สิบสองต่างๆเนี่ยถือว่าช่วงพีคแล้ว
เขาบอกแม่ค้าของมันไม่ไม่จำเป็นต้องไป
ถ้าทุกคนช่วยกันอย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกว่า
ของ บน บนตลาดของตลาดอะไรเงี้ย
พยายาม
โอเคเขาเขาเรื่องของ
ดูแลตนเองถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้ว
ที่เขาเลยเป็นอยู่ก็เลยเป็น เป็นตลาด ที่เขา
แม้ว่าผลผลไม่เป็น
อย่างนี้เขาบอกว่า ที่บอก
นะครับ ผลไม่มีเชื้อแต่ก็ต้องกักตัวที่บ้าน
เดินเข้าไป เดินที่ตลาด
เพื่อท่านจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น
ตลาดของ
แล้วพยายามยึดเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด
ก็มีเดินก็เข้าไป
ใส่แมสตลอดเวลาที่ออกนอกสถานที่นะครับการเว้นระยะห่าง
เดินบอกว่า ไปทำวิดีโอไป ตอนที่บอกว่า
การล้างมือ มีสุขลักษณะที่ดีต่างๆ
ที่ เขาอยู่
การคัดกรองอุณหภูมิ
ที่
การใช้แอปต่างๆเนี่ย
ที่เราโอเค
ถ้าทุกคนในจังหวัดสุโขทัยช่วยกันเนี่ย
เดินเข้าที่ไป แม่ค้าก็ลงไป
เราช่วงนี้ก็จะเป็นกราฟขาลงในอีก
เข้าไป
สองถึงสาม วันข้างหน้า
ผมถามว่าที่ไปติดตามเลย
นะครับก็จะทำให้ตัวเลขเราก็อาจจะอยู่แค่
ไม่รู้ มันพูดเฉยๆแต่เรื่อง
คือคือมันคงไม่เป็นศูนย์ทันทีทันใดมันจะเป็นให้กราฟขึ้นแล้วก็
ทั้งสองตลาดเลย แล้วก็ป้า
อยู่คงที่หน่อยแล้วก็ลงนะครับเราก็พยายามอยากให้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ
ป้าไป ป้าไปโทรก็มาบอกว่า ป้าดูที่เดียวนะ
คงสูงแล้วแล้วก็รีบลงนะครับ
ก็ว่า เขา
ก็อาจจะเคสอยู่ในช่วงประมาณสักหนึ่งร้อยบวกลบนะครับ
เรื่องที่เดียวเรา
ก็น่าจะจบ
เรา แล้วก็ดูเขาดูตรงนี้
แต่ถ้า เราไม่มีวินัยนะครับ ไม่มีเรื่องของการ
เขาบอกเป็นแม่ค้าที่ฝากของคลองสามเอ็ดอยู่
มาตรการการป้องกันควบคุมโควิด ที่ทุกคนช่วยกันอย่างเข้มแข็งนะครับ
เขาไปยืนเขาอยู่
คลัสเตอร์นี้มันก็จะทำให้กระจายไปได้เป็น
ทำที่ ที่เขาบอก
สามร้อย สี่ร้อยคน
เดิน
ห้าร้อยคนได้
ที่แล้ว
นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า
เดินก็เลยเยอะเลย
เราคิดดูนะครับ คนติดเชื้อหนึ่งคน
ตายเลยนะ
มาที่ร้านคาเฟ่เดอทีตอนนี้ติดไปแล้ว เท่าไหร่นะฮะ สี่ สี่สิบสามรายไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่จบนะฮะ ก็มันสามารถกระจายเป็นวงสองวงสามได้ อันนี้ต้องต้องต้องช่วยกันนะครับ เพราะคนหนึ่งเนี่ยมันสามารถกระจาย เป็นร้อยได้นะครับ แล้วตอนนี้มันสี่สิบสามแล้ว เราก็ไม่อยากให้สี่สิบสามตรงนี้กระจายไปอีกนะครับ ทุกคนต้องต้องต้องช่วยกันนะครับ สถานการณ์ของสุโขทัยเราก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ต้องฝากจริงๆครับ เอ่อ เรื่องความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเนี่ย ผมเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเป็นเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำเราจะนับอย่างไรนะครับ ความหมายคือเราจะนับเป็นเสี่ยงสูง อ่า เราสองคน อยู่พูดคุยกันและอยู่ใกล้ชิดกันน้อยกว่าหนึ่งเมตร นะครับ แล้วก็ พูดคุยกันมากกว่า ห้า นาทีขึ้นไป นะครับเอออยู่กันระยะน้อยกว่า หนึ่ง เมตร แล้วทั้งสองคนนั้นไม่ได้ใส่หน้ากากทั้งคู่ นานมากกว่า ห้า นาทีขึ้นไป อันนี้ถือว่าเสี่ยงสูง หรือ คนสองคนนั้นนะครับ อยู่ในห้องที่เป็นห้องปิด นะครับ อย่างเช่นเทคบาร์คาราโอเกะหรือร้านอาหารที่เป็นแอร์ที่เป็นห้องปิด อยู่ด้วยกัน แล้วไม่ได้ใส่หน้ากากด้วยกันทั้งคู่นะครับ นานมากกว่า สิบห้า นาทีขึ้นไป นะครับ สองอันนี้ถือว่าเป็นเสี่ยงสูง นะครับ อันนี้ก็เลย บอก แล้วถ้าเมื่อกี้ที่สอบถามว่า ตรงนั้นเสี่ยงสูงหรือเปล่า ก็ถ้าจากนิยามที่ผมบอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่ามันมันอยู่ในห้องแอร์ด้วยกันนานเกิน สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดพูดคุยกัน น้อยกว่า หนึ่ง เมตร นานมากกว่า ห้า นาทีอะไรนะครับ ก็ถือว่าเข้านิยามเป็นเสี่ยงสูงนะครับ อย่างคาเฟ่เดอทีหรือร้านของทุกร้านเนี่ยก็ได้ปิด คือปิดโดยพฤตินัยไปเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการทำความสะอาดตามมาตรฐานของสาธารณสุขเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ สร้างความมั่นใจได้นะครับ เพราะทุกที่เรามีเจ้าหน้าที่ของทางสาธารณสุขอำเภอเมืองเนี่ยเข้าไปดูการทำความสะอาดทุกสถานที่นะครับ อันนี้ก็สร้างความมั่นใจได้ แต่ว่าเราจะมีการปิดเป็นทางการหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องพิจารณานะครับ อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยท่านผู้ว่าได้ลงนามเมื่อวานเรามีประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ แล้วก็มีการลงนามประกาศปิด ร้านคาเฟ่เดอทีเป็นเวลา สิบสี่ วัน จนปิดถึง หก พฤษภานะครับ คือเพอเราเรานับทำไมเรานับถึง หก พฤษภานะครับ เราไม่นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ เผอิญเคสสุดท้ายเนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเรามีเคสสุดท้ายของคาเฟ่เดอทีตามหลักเขาให้นับเคสสุดท้าย คือ ยี่สิบสอง เนี่ยคือเคสเจ้าของร้าน ที่มาตรวจแล้วก็เข้ารักษาคือวันที่ ยี่สิบสอง เขาให้นับตั้งแต่เคสสุดท้าย ยี่สิบสอง บวกไปอีก สิบสี่ วัน ก็เลยทำให้เราต้องปิดคาเฟ่เดอทีถึงวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ ไม่ไม่ได้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ระบาดวันที่ สิบสอง นะครับ อันนี้คือตามหลักก็เลยเลยบอก ส่วนสถานที่อื่นเนี่ยก็มีคนโทรมาถามผมนะ ว่าว่าชาวคนดุยอะไรก็โทรมาว่าอย่างเงี้ยเทศบาลบ้านกล้วยหรือ ตำรวจจังหวัดอะไรต่างๆสถานที่เนี่ยจำเป็นต้องปิดไหมเดี๋ยวทางทีมจะไปดูนะครับ คือเราคงไม่ได้ไปปิดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เราต้องเสนอ เราก็ต้องดูความเหตุและผลไม่ใช่ว่ามีคนติดเชื้อคนเดียวในสำนักงานเราไปปิดสำนักงานเลยมันก็มากเกินนะครับ อันนี้ต้องต้องต้องดูความเหมาะสมให้ให้ดีนะครับ แล้วเราก็จะมีการเสนอเข้าคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อปิด สิบสี่ วันต่อไป แต่โดยสร้างความมั่นใจว่าตอนนี้ร้านต่างๆเนี่ยที่มีผู้ติดเชื้อตอนนี้ในตลาดเนี่ยเขาเขาทำความสะอาดและปิดโดยพฤตินัยไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียนทุกท่านครับ
ก็คงสั่งมาแล้วล่ะของคุณหมอ ที่จะต้องไปทำอะไรกันต่อกับเคสแบบเนี้ย